สวัสดีครับ นี่เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับอันนี้เรามาทำภารกิจใหม่แล้วนะ ชื่อ Achievement ว่า Concrete Jungle นะ ป่าคอนกรีตนั่นเอง นี่ก็จะมาส่งของนะ ต้อง ต้นทางให้เป็นบริษัทนี้ Ledus เอานี้แล้วกันครับ ทดสอบก่อนทดสอบไปที่ Tartu ทาทูครับทาทู นี่ อันนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้เนี่ย ปึ๊บ อุ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมทาทูแล้วมันไปไกลอย่างนั้นนะ เมื่อกี้เราว้ามาทาทูแล้วไหมอ่ะโอ้มันต้องเริ่มจากเฮ้ย ทูคูอ๋อโอ้ทาทูกับทูคู <coughs> ทาทูนี้ แม่งทูทูเหมือนกันทูคูทาทู <laughs> งงนี่หมายเลย ทูคูด้วย โอเคอันนี้23 ไมล์อ่ะเอ้ยก็ไกลอยู่ดีนะ ไปรับงานนะไป เวลาน้อยนะงานพวกนี้เวลาน้อย ความจริงเราไปเอาไอ้ นั่นดีกว่าวะ ไอ้เทรลเลอร์ที่มันแบบ ไอ้เนี่ยเอาไว้ขนพวกเสาคอนกรีตอ่ะมันน่าจะได้งานง่ายกว่า พักนี้สแกนเนียรัวๆเลยนะ สแกนเนียนี่เรามีทุกคันแล้วตอนนี้นะ แต่มันจะมีอีกอันนึงก็คือเป็นสแกนเนียแบบใช้ไฟฟ้าอันนั้นต้องไป ลองขับใน Quick Job นะ มันไม่มีให้เราซื้อต้องไปแบบเช่าขับอะ เช่าขับตามงานนะ ไปรับงานทันเปล่าวะ <coughs> นี่ก็ขยันวงเวียนเหลือเกินเนี่ยข้างหน้าวงเวียนนี่แหละ ขยันเข้าเหลือเกิน เป็นการไปรับงานที่ซิ่งมาก ของเรารับเป็น เป็น Freight Market นะ <coughs> 28 นาทียังทันอยู่ครับ เริ่มจากบริษัทนี้นะ ต้องส่งอยู่ในโซนนี้ด้วยนะ โซนของ ทะเลบอลติก ไหนวะ เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ อันนู้น <laughs> อันนี้นี่ ตัวเลขชัดจริงๆ ชอบหน้าจอตัวเลขเริ่ม โอเค เฮ้ย ไหล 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 โอเคครับ Empty Barrel เป็นลังเปล่านะ 7 ชั่วโมงกว่า 7 ชั่วโมงครึ่งครับ 106 ไมล์นะ น้ำหนัก 20,000 ปอนด์ มันใส่ตู้มาแล้วนะ เป็น เลดัสใช่ไหม ไปเพื่อน เราออกเอียงๆเลย โอ้ เฮ้ย 106 ไมล์ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ งานนี้มีส่ง 10 รอบนะ <coughs> 10 รอบก็นับเป็น 1 achievement ครับ Concrete Jungle ก็ยัง มันดูง่ายกว่า เพราะว่าอันนี้มันให้ต้นทางเป็นบริษัทเลดัส แค่นั้นเองอะมันเยอะนะ อาจจะมีแบบวิ่งไกลบ้างวิ่งใกล้บ้างแหละ แต่ปนๆกัน แต่หาความเฉพาะเจาะจงอ่ะมันกว้างกว่า คือหางานได้ง่ายกว่า อย่างไองานที่เราทำครั้งที่แล้วไอ้ Industry Standard เนี่ยมันล็อกไง ล็อกปลายทางมา ความจริงล็อกปลายทางหาจ็อบยากกว่าล็อกต้นทางนะ เพราะไอ้ต้นทางมันค้นง่ายกว่านะ ปลายทางเราไม่รู้ไงบางทีมันจะจากไหนแล้วจะไปส่งที่ไหนใช่ไหม อย่างสมมติต้นทางอ่ะเราก็สามารถวิ่งไปหาทั้งexternal ก็ได้ทั้งไอ้พวก เป็น World Truck ก็ได้หรือเป็น Freight Market ก็ได้อะไรพวกนี้ไงเราไปค้นได้2แบบ แต่ถ้าบอกปลายทางเนี้ยเราถ้าเราจะค้นใน external ก็ต้องสุ่มใช่ไหมต้องพอเราไม่รู้ไงต้องสุ่ม teleport ไปเมืองนู้นเมืองนี้เช็คทีละเมือง เพราะงั้น external จะยากกว่าเวลาค้นแบบ external เดี๋ยวไปเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแต่เท่าไหร่ไหมเปลี่ยนเป็นกิฟฟินเป็นเสียงกิฟฟินนะ เฮ้ยตอนแรกดูนึกว่าสแกนเนียเป็นสิงโตไม่ใช่มันเป็นกิฟฟินเนี่ย <laughs> มันเป็นหน้าเป็นขนขน เห็นแผงคอตอนแรกนึกว่าเป็นสิงโตอ๋อมันเป็นจะงอยปากเลยนะเป็นเหยี่ยวครับเป็นหน้าเหยี่ยวอะกิฟฟินอะ วางว่ะพี่ ผมจะไปได้ไหมพี่ โอเค อ๋อนี่เป็น World Truck ไม่ใช่ดีกว่าอันนี้เป็น ใช้ความเร็วได้ จัดไปให้70จัดไปโลด70โลด70เอ้นี่คุ้นๆนะไอเสาสูงๆนี่คุ้นๆนะบ้านเนี่ย <laughs> บ้านสูงๆ คุ้นๆว่าจะผ่านมาแล้วรอบหนึ่ง โอ้โหเครื่องโคตรเงียบไปนะสแกนเนีย อันนี้ Streamline นะรุ่น Streamline แนวกระแสอะไรเงี้ยแนวเส้นกระแส streamline แนวกระแส stream สายน้ำอากาศก็ได้นะ ความจริง stream มันได้ทั้งของไหลก็ได้เป็นอากาศ หรือน้ำก็ได้ลมน้ำ streamline กระแสอากาศก็น่าจะได้กระแสน้ำก็น่าจะได้นะ75ไปละ คุยไม่ต้องละ70พอละข้างหน้าวงเวียนอีกแล้ว <laughs> วงเวียนบ่อยขี้เกียจ วิ่งเร็วนะ บ่อยเหลือเกินวงเวียน โกลิโก้ เอาไป เลนไหนจะไปก่อนล่ะนี่เลนมันต้องไปก่อน ทางออกที่3เฮ้ยเพื่อน เพื่อนแม่งเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเพื่อนแม่งรีบ31 ไมล์ฮะ เฮ้ยโอ้ย เมื่อกี้ดูนี่เพลินดูเลขจอเพลิน ไอ้นี่ก็เบรก <laughs> ขยันเบรกไอ้พวกนี้ คือเราจะชนอ่ะมีวิธีเดียวแหละก็คือมันเบรก มีวิธีเดียวเลยนะบางทีเราแบบมองตัวเลขเพลินๆไง หันไปทีอ้าวแม่งเบรกแล้ว คือมันไม่ใช่แบบเป็นแบบ item ที่แบบยังไงแบบมันวิ่งสวนมาหรือว่าวิ่งออกมาจากซอยอะไรพวกนี้เราจะเบรกทัน แต่ถ้าแบบ เราวิ่งตามมันอยู่แล้วมันเบรกเนี่ยอันเนี้ยเราไม่ได้กะไงไม่ได้คิดว่ามันจะเบรกเมื่อไหร่ แต่ถ้าออกมาจากซอยเรารู้ว่าเดี๋ยวไอ้ซอยหน้าใช่ไหมหรือว่าวิ่งมาโค้งนี้อาจจะมีรถ แต่ถ้าแบบอยู่ๆแม่งวิ่งตามแล้วแม่งเบรกเงี้ยโอ้โห <laughs> ไม่รู้เว้ยอันนี้ไม่รู้ เดาใจไม่ถูก อ๋อ บอลติกนี่แบบ สุดนะ เป็น achievement ที่เยอะครับ คิดดูว่า2 achievement เนี่ยเราส่งไปแล้ว40งานเลยนะ40งานนับเป็น2 achievement อะ เฮ้ยอ๋อข้างล่างโอเค คิดว่าเราน่าจะอยู่บอลติกยาวๆมาวิ่งจนคล่องแน่นอน มีรถไหม ไม่มีไปแล้วนะ ถึงแล้ววะ โอ้โห ซอยเล็กเหรอ แวบเข้าโลด ถึงแลนถึงแลน 4 ทุ่มโอ้โห ถึงแลนน่ะ 4 ทุ่มก็ส่ง แถวนี้4 ทุ่มสว่างอยู่เลย ไอ้ยาอ้าวลุงว่าไง เฮ้ย เราเข้าผิดทางเหรอเนี่ย อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> โอ้โห ริมสุดเลยอะ ส่งในหลืบปะลุง โอเค หลืบไหนล่ะครับ หลืบนั้นแหละ จัดดีครับ สวยจัด ดีมาก วิรู้อีกแล้วทำไมชอบสกัดดาวรุ่งนะพวกนี้ ปึ๊บ 4 ทุ่มนะมืด โอ้นี่เลย สว่างสะใจครับ Streamline นะของเรา รุ่น Streamline แม่ เท่ซะไม่มีอ่ะ Streamline โป๊ะเข้าไป1ดอก ส่งเลย 1/10 Concrete Jungle ครับ ได้ละ อันนี้ส่งซ้ำก็ได้ยังไงก็ได้ไม่มีเงื่อนไขเยอะ Achievement นี้ถือว่าง่ายเพราะว่าจำกัดอย่างเดียวคือ รับจากบริษัท ไอ้นั่นแหละเลดัสอะไรเมื่อกี้เนี่ยนั่นแหละบริษัทเดียว แล้วก็ส่งอยู่ในบอลติกนะ แค่นั้นแหละเงื่อนไขมัน โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป